สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ วันนี้เราจะทำนายดวงชะตาเรื่องความรักของคุณกันค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ จะบอกว่าเป็นดวงความรักทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคนคุยเนาะ คนคุยจะสถานะไม่ชัดเจนหรือไก่จะชัดเจนแล้วหรือเกือบเกือบจะชัดเจนแล้ว รวมทั้งคนมีคู่ค่ะ น้ำมารวมกันอยู่ที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ ได้แก่ผู้ที่เกิดราศีมีน พิจิก กรกฎค่ะ แล้วก็วันพุธกลางวันด้วยนะ แล้วก็วันศุกร์นะ สามารถรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยช่องเราค่ะจะแบ่งวันตามโหราศาสตร์ไทยทุกคลิปเลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งและขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่กด subscribe ไว้นะคะ รับชมคลิปวิดีโอ แล้วก็รับชมโฆษณาก็ บุญสัมพันธ์ทำงานนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานด้านดีก็น้อมรับไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่คลิปนี้แล้วกันนะ เรามาเริ่มต้นกันด้วย เอ่อ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยสถานะของคนโสดนะ ชาวธาตุน้ำคนโสด ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ก็จะใบใหญ่นิดนึงนะ แอบแบบสับยากนะ คนโสดช่วงนี้เป็นอย่างไร คนโสดธาตุน้ำช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ชาวมีนพิจิกกรกฎช่วงนี้เป็นยังไงนะ คุณเป็นยังไงกันบ้างคะ คนโสด ขออนุญาตถาม energy คนนิดนึงนะ ว้าว มีความเป็นเดอะสตาร์ในตัวนะ happy รอบด้าน <laughs> ไพ่มันออกมาดีอ่ะ ก็ไพ่บอกแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าคุณโบก็ไม่ได้ happy เท่าไหร่หรอก แต่ว่าไพ่มันบอกบอกบอกโบแบบนี้นะ เออ เขาบอกว่าคุณนะคะมีความสามารถรอบด้านเลยนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ดีๆหลายๆเรื่องเข้ามานะ แล้วคุณก็น้อมรับโอกาสดีๆนั้นๆนะ ทีนี้ด้วยช่วงระยะนี้เหมือนคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการนอนหรือเปล่า นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไปทำบุญบ้างนะ อืม ช่วงนี้เขาบอกไปทำบุญบ้างนะ ภาระเยอะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รู้สึกว่าช่วงนี้มันมีอะไรหลายๆเรื่องเข้ามาไหมอะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณเป็นถึงเดอะสตาร์ มันก็เลย อ่า อะไรก็ตามที่มันเข้ามาในช่วงนี้ที่มันแบบว่ารู้สึกเป็น energy ด้านลบ คุณก็พยายามที่จะ ปล่อยผ่าน ไม่คิดมัน เครียดปุ๊บนอนปั๊บ เครียดปุ๊บนอนปั๊บ อะไรประมาณนี้เลย อะไรที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคคุณพร้อมฟันนะ พร้อมฟัน เออ energy คุณดีนะ นะ ชาว ธาตุน้ำนะ ดีเลยแหละนะ คนโสดธาตุน้ำนะ ก็อย่างที่บอกเนาะ เหมือนคุณไม่ค่อยได้โฟกัสมันเรื่องความรักสักเท่าไหร่ใช่ปะล่ะ ก็คนโสดถ้าอยากจะรู้ว่าคุณจะมีคู่ตอนไหนอะไรยังไงก็ทักส่วนตัวมาแล้วกันที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่ามีโอกาสจะเจออะไรใหม่ๆไหมในชีวิต อุ๊ย อุ๊ย ไพ่ The High Priestess ขึ้นอะ ว้าว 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 เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าต่างก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงข้างนอกเข้ามา อ่ะ อือหือ ฮะ เป็น The Bag เหรอช่วงเนี้ย เออ เป็นที่ปรึกษาเหรอ ฮะ แอบเป็นที่ปรึกษาเขาเหรอช่วงเนี้ยฮะ คนโสด ช่วงนี้นะ จะมีคนเข้ามาในลักษณะของการเป็นเพื่อนเนาะ แล้วเราก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีซะด้วย เออ เหมือนแนะนำ แนะนำแนะแนวทางที่ดีด้วย ระวังจะตกหลุมรักนะคะ สิรานี นะ <laughs> นะ เหมือนคุณกำลังคุยอยู่กับคนที่อยู่ในราศีเมถุนไหมอะ ช่วงเนี้ย เอ่อ ใช้คำว่ากำลังสื่อสาร กำลังรู้จัก กำลังทำความรู้จัก หรือว่ากำลังมีคนในราศีดังกล่าวนี้เข้ามาหรือไม่นะคะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลนะ แล้วก็เพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมเป็นราศีพิจิก กุม พฤษภด้วย อ่า มีหรือเปล่า ถ้ามีฟังไปพร้อมๆกันเลย เหมือนช่วงนี้คุณกำลังเจอคนที่ ไม่คิดว่าเขาจะต้องมาแบบมาคุยกับคุณนะคะ แต่เขาดันเข้ามาให้คำ เอ่อ ขอคำปรึกษาจากคุณ เหมือนเขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา เออ ก็เลยแบบว่ามาขอคำปรึกษา อาจจะเป็นแบบศิรานีให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ดีให้เขา แต่สุดท้ายแล้วเหมือนแอบแบบ กิ๊กกักกันเอง ไม่ ไม่เชิงแบบกิ๊กกักหรอก เหมือน เหมือนจะมีการแบบตกหลุมรักกันเกิดขึ้นน่ะ เออ อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็ได้ที่หายไปจากชีวิตค่อนข้างนานแล้วแหละ เออ แล้วเราก็ เหมือนเขาเข้ามาเพื่อที่จะ เนี่ยอย่างที่โบบอกอ่ะ เหมือนคุณเป็นคนชัดเจนไง คุณเป็นคนแบบตรงไปตรงมาและเป็นที่ปรึกษาที่ดีอ่ะ เขาก็เลยเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ และมีเกณฑ์ที่จะเหมือน เหมือนมันเป็นเรื่องของดวงชะตาเนาะ เหมือนจะต้องได้เจอกัน เหมือนจะต้องได้สื่อสารกัน เหมือนจะต้องได้คุยกันนะ โอกาสที่จะได้คบกันเป็นแฟนมีสูงมากๆเลย โอกาสที่จะได้คบกันขยับสถานะจากเนี่ยคนรู้จักอะค่ะ มาให้เป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ย มาเป็นคนรู้ใจอะมีสูงมากๆเลยนะ เออ ชาวธาตุน้ำ อืม ยังไง ยังไง คนโสดยังไง จะไม่โสดแล้วเหรอ ฮะ <laughs> ไปกันต่อเลยค่ะที่สถานะของคนคุยนะ ธาตุน้ำชาวมีน พิจิก กรกฎนะคะ หรือว่าวันพุธและวันศุกร์เนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ I I I love you <laughs> I love you นะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคนคุย ช่วงนี้ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว เนาะอิสระอิสระทางความคิด freedom my freedom นะไพ่ The Fool ขึ้นเนาะเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในทิศทางที่ดีใหม่ๆแหละนะ คุณคิดเหมือนคุณคิดที่จะเอออยากได้ความชัดเจนกับเขาแหละ เท่าที่ดูนะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณอยากได้ความชัดเจนแล้วแหละ อืม ตัวคุณอยากได้ความชัดเจนแล้วแหละ แต่เหมือนทำเหมือนแบบไม่สนใจนะ รีบพูดมารีบบอกมา ถ้าถ้าน้ำบอกแบบนี้นะ ใครที่เป็นชาวสองธาตุน้ำนะ ที่ที่แบบมีคนคุยเป็นชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ คุณฟังไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็คนธาตุน้ำก็ฟังด้วย เหมือนช่วงนี้คุณกำลัง เอ่อ กำลังมีตัวเลือกทางเลือก <laughs> กำลังแบบมีความรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนคนที่อยู่ในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเพศใดก็ตามนะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณช่วงระยะเนี้ย เหมือนคุณแบบรู้สึกแฮปปี้อ่ะ ไม่ว่าจะเพศใดก็ตามนะ นี่บอกเลยนะ คนที่เคยชอบผู้ชายอยู่แล้วก็อาจจะเอ่อมาชอบผู้หญิงด้วยกันเองก็ได้ หรือคนที่ชอบผู้หญิงอ่ะ คนที่เป็นบุรุษนะ ชอบผู้หญิง อาจจะมาชอบคนที่แบบเป็นเพศเดียวกันแบบเนี้ยก็ได้ มัน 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 มันเป็นไปได้เสมอ ใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วแบบ มันมีความสุขอะค่ะ มันมีความชัดเจนให้กับคุณอะ ให้อิสระคุณได้เต็มที่อะ คุณ คุณจะเลือก คุณจะเลือกจุดนั้น เออ แล้วด้วยสิ่งที่คุณเจออยู่ณปัจจุบันเนี้ย ยิ่งคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณ คุณไม่ทุกข์กับมันแล้ว คุณไม่เครียดกับมันแล้ว เมื่อก่อนอาจจะเครียดนะ ก่อนหน้านี้มาอาจจะเครียดนะ เดือนที่แล้วอาจจะมีเรื่องให้เครียดเรื่องให้ต้องตัดสินใจ แต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณโฟกัสไปที่ตัวเองแล้ว โฟกัสความสุขตัวเองแล้ว และรู้สึกว่าตัวเองแบบ ว้าว ฉันเป็น The Empress ฉัน strong เออ ซึ่งคนคุยของคุณน่ะ เท่าที่โบดูนะ อาจจะเป็นชาวที่ชาวราศีสิงห์ ราศีตุลนะ ราศีสิงห์ ราศีตุล เมษ สิงห์ ธนู เน้นไปที่เรื่องของเอ่อคนที่เกิดราศีสิงห์ แล้วก็มีราศีกันด้วยนะ ใช่หรือไม่ยังไงคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะ นะ อ่ะ ลองดูซิว่าความรักของคุณช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ คนคุย คนคุย คนคุยเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ ก็ใครที่สนใจหรืออยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาหาโบได้ที่ เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะ ก็ในการดูของโบจะมีสองแบบนะคะ แบบวิเคราะห์ตัวเลขในชีวิตนะ แล้วก็แบบเปิดไพ่นะ เคสด่วนๆแบบด่วนจีนะ จัดคิวให้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะ จะอยู่ที่เอ่อจะมีจะมีเรทนะคะ เริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จะมีเป็นเรท เพราะฉะนั้นลองเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ อ่ะ คนคุยความรักของคุณเป็นอย่างไร เมื่อกี้ตัวคุณนะ เมื่อกี้เป็น energy ของตัวคุณนะ ทีนี้มาดูคนของทางเขาแล้วก็ตัวเอ่อภาพรวมของความรักของคนคุยนิดนึงเนาะ อืม จริงๆด้วย อืมอืมโอเค มีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นตัวเขาอะรู้สึกว่า เห็นแล้วอะว่าเหมือนคุณอะทำงานในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ แล้วเหมือนรู้แล้วแหละว่า เหมือนคุณกำลัง เหมือนเขารู้สึกดีกับคุณมากเลยนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยอะเขารู้สึกขอบคุณค่ะ ถ้าเขาพูดได้เขาก็คงแบบขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตเรา ขอบคุณที่แบบว่าเข้ามาทำให้เราจากคนที่แบบว่าไม่มี passion ในการใช้ชีวิตเลย รู้สึกเหมือนแบบว่าหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตอะทำให้แบบว่ารู้สึกเหมือนเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตเกิดขึ้นน่ะ รู้สึกไม่ไม่เครียดไม่เหนื่อยกับมันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าคุณเข้ามาแล้วเขาทำงานสนุก รู้สึกว่าคุณเข้ามาแล้วรู้สึกมันมันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนเหมือนเขามองว่าคุณคือความสุขในชีวิตของคุณนะ เออของเขานะ นะ ลองดูนะว่าที่ที่โบพูดไปเมื่อกี้เนาะ ชาวราศีสิงห์พฤษภใช่ไหม สิงห์พฤษภ เมษธนูนะ สิงห์พฤษภเมษธนูแล้วก็เพิ่มเติมนะคะธาตุน้ำด้วยกันเองก็มีนะ เพิ่มเติมธาตุน้ำด้วยกันเองก็มีเช่นเดียวกันนะ ทีเนี้ยโบจะบอกว่าเขาอะต่อให้คุณแบบ รู้สึกว่าคุณเหมือนคุณห่างจากเขาหรือเปล่า เหมือนคุณเป็นคนออกห่างจากเขาป่ะ เพราะคุณแบบเริ่มอยากแบบใช้ชีวิตแบบฟรีดอมอิสระอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกขี้เกียจทำงานความสัมพันธ์นะ กลายเป็นว่าเขาอะค่ะมีความที่รู้สึกที่ดีๆให้คุณค่อนข้างเยอะอะ อืม แต่เขาช้านิดนึงนะ เขาแอบแบบช้านิดนึง <laughs> เขาช้านิดนึง แต่ว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ เข้ามาหยิบยื่นสถานะให้กับคุณแล้วนะ เนี่ย เหมือนเขาเข้ามาบอกแล้วแหละ เข้ามาหยิบยื่นสถานะให้คุณแล้วแหละ เออ จากที่แบบเก็บมานานเนี่ย ไพ่หกถ้วยก็ขึ้น อืม เหมือนเขาจะมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักให้กับคุณแล้วแหละ เหมือนเขาจะจะจะพูดแหละว่า คุณคือคนที่พิเศษสำหรับเขาอะจะปริปากแล้วจากที่แบบว่ามึนๆอื่นๆน่ะ <laughs> จะปริปากแล้วยังไงก็ขอให้มีความสุขเนาะ ขอให้ได้เป็นข่าวที่ดีๆแล้วกัน ขอให้เขาแบบพูดในสิ่งที่มันตรงใจเราเนาะ เพราะว่าไพ่ขึ้นสวย ไพ่ขึ้นดีฝั่งฝั่งทั้งคุณและเขาอะค่ะ เหมือนมันเป็นแบบ มันรู้กันแล้วอะเออ มันเริ่มรู้กันแล้วว่าแบบไหน แต่ว่ารับรองว่าเดือนกรกฎาคมแฮปปี้ค่ะธาตุน้ำนะ ไปกันต่อเลยจ้า ชาวธาตุน้ำสำหรับคนมีคู่มีแฟนมีความรักอยู่แล้วนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชาวราศีมีนพิจิกกรกฎเป็นยังไงกันบ้างคะธาตุน้ำนะ อ่ะ คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไง คุณเจออะไร คุณเป็นอย่างไร คุณเจออะไรคะ คนมีคู่ อืม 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 ทำไมวางแผนจะเซอร์ไพรส์คนรักหรอ ว้าว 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 เหมือนคุณกำลังจะเซอร์ไพรส์คนรักของคุณปะ อ๋อ หรือว่าอาจจะถูก อ๋อ อ๋อ เขา เขาพูดผิด เพราะว่าอันนี้เป็นของเขา เหมือนเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณน่ะ ใช่ ใช่ เพราะว่ามีคน อ๋อ ใน ในนี้มี มีเดือนเกิดใช่ไหม กรกฎาคมใช่ไหมล่ะ เออ มี มี มีคนจะมีเซอร์ไพรส์คุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดเดือนกรกฎาคม เนี่ย ไพ่ The Magic ขึ้นนะ อะไรก็เป็นไปได้ แล้วของที่คุณจะได้เนี่ยเป็นของที่เขาลำบากลำบนไปหามานะ เชื่อว่าเป็นของที่คุณชอบแน่ๆ เออ จะมีเซอร์ไพรส์นะ จริงๆแล้วเน้นไปที่ราศีกรกฎเลยนะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณใช่ไหมล่ะ ราศีอื่นๆก็ได้นะ ราศีมีนพิจิกก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณต้องได้อะ คุณต้องได้ของกำนันได้ของที่คุณถูกใจนะคะ ต่อให้ เดี๋ยวขออนุญาตขยายไพ่เดทนิดนึง ทำไมไพ่เดทมาทำไม อ๋อ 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 โอเค ทีเนี้ยคนมีคู่คนรักนะคะ ธาตุน้ำช่วงระยะเนี้ยค่ะ คุณ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขานะ เขาจะทำดีกับคุณมากขึ้น เขาจะทำงานกับความสัมพันธ์มากขึ้น เขาจะพูดแล้วก็สื่อสารกับคุณมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีคนที่ เอ่อ บ้างานนะ ถ้าคุณเจอคนบ้างาน เจอคนที่ทำงานจนลืมคุณอะไรแบบนี้ เขาจะหันกลับมาให้ความสนใจของคุณมากขึ้น แล้วสาเหตุที่เขาว่างานน่ะ สาเหตุที่เขาแบบหาเงินหาทองก็เพื่อตัวคุณเลยนะ อืม เขาเป็น เดอะแบก เพื่อที่จะ เอ่อ มาเติมเต็มความรู้สึกคุณ เขาอยากที่จะ เอ่อ ดูแลคุณน่ะ เขาอยากดูแลคุณน่ะ อยากจะปรับ balance ปรับสมบูรณ์ เอ่อ สมดุลในชีวิตให้มันแบบ ให้มันดีอ่ะ เออ เขาไม่อยากให้ความรักมันจบลงอ่ะ เขาไม่อยากให้ความรู้สึกที่ดีๆมันหมดลงนะ ก็อะไรที่ให้โอกาสกันได้ก็ให้โอกาสกันเนาะ อย่างงอนกันนานๆนะคะ นะ ความรักดี ความรักดี ไม่รู้จะพูดยังไงนะ รู้แต่ว่าต้องมีคนได้ของขวัญของกำนันแน่นอน ก็เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ คุณน่าจะดีลกับคนที่เกิดราศีสิงห์นะ สิงห์พฤษภนะ สิงห์พฤษภก็มี สิงห์พฤษภก็มี แล้วก็มีเมษธนูนะ สิงห์พฤษภเมษธนู แล้วก็ราศีกุมด้วยนะจ๊ะ ธาตุน้ำนะ ก็ happy happy ดีดา รักกันนานๆ รักกันดีๆ แล้วก็มีอะไรก็คุยกัน ขอให้ได้ของขวัญที่ถูกใจ ขอให้ได้ของชิ้นใหญ่ๆโตๆนะ มาดูไพ่บทสรุปกันซีชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่บทสรุปเนาะ ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรคุณคะ กับความรักในครั้งนี้อยากจะเตือนสติ อยากจะบอกอะไรคุณคะ อืม choice โอเค ว้าว โอเค ไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณรักกันน่ะ เติมความรักให้กันเยอะๆนะ ก่อนที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเปิด choice นะ รักก็บอกชอบก็พูดแสดงออกกันเยอะๆนะคะ อย่าเก็บความรู้สึกไว้ เราเป็นคนธาตุน้ำ แต่หัดเป็นคนธาตุไฟบ้างก็ได้นะ หัดมีความเป็นไฟบ้างก็ได้นะ ก็อะไรที่มันมันเรื่อยๆเอื่อยๆก็รีบเร่งให้มันดีขึ้นนะคะ อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่มันตึงเครียดอยู่กับเรานานๆนะ ก็ไพ่อยากจะบอกประมาณนี้นะคะ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขบ้างเนาะ เปิดโอกาสให้แบบสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเองบ้าง อะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบ take it serious ก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะ นะ ก็ไพ่ก็อยากจะบอกชาวธาตุน้ำประมาณนี้เลย ขอให้ชาวธาตุน้ำทุกๆคนนะคะ มีนกรกฎพิจิกพุธศุกร์เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ